บอกไปเลยว่าท่านจะบ่เสียดายเลย มาครับ ชีวิตคนเรามันบ่ถึง 100 ครับพี่ นี่นะครับ ชีวิตคนเรามันบ่ถึง 100 ครับ บางทีหลายๆ คนบอกว่าหาเงินนะครับ ต้องมีเงิน 10 ล้าน 20 ล้านกว่าจะได้เที่ยว แต่บางทีถึงเวลานั้น เฮาก็บ่ทันได้เที่ยวแล้ว ฉะนั้นการที่ผมเดินทางมาเที่ยวเนี่ย ผมก็บ่ได้มีเงินเยอะหรอก ผมก็มีเหมือนเนี่ย ผมอะมีเงินน้อยกว่าพวกท่านด้วยซ้ำไป แต่ผมขวนขวาย ผมอยากมา ผมอยากเห็นนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันไม่ใช่เป็นเงินเป็นล้านพี่นะครับ มันมาได้ แต่ด้วยการมาเนี่ย มันมีระยะเวลาของมัน ฉะนั้นคนเรามีเวลาเท่ากันครับ 24 ชั่วโมง อยู่ที่ว่าท่านจะแบ่งปันจัดสรรเวลาของท่านยังไง สำหรับผมต้อม กระชายดำ บ่ได้มีเงินเยอะ แต่ผมขอเลือกเวลาอันน้อยนิดของผมเนี่ย เก็บหอมรอมริบมาเพื่อสิ่งนี้ครับ ผมเห็นแล้ว ผมมาแล้ว และผมได้สัมผัสแล้ว หลวงพระบาง นี่แหละครับ เลดี้อู๊ดมีเงินไหม ไม่มี เลดี้อู๊ดไม่มีเงินใช่ไหม และเลดี้อู๊ดทำงานอะไร ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ริมฝั่งโขงนะครับ สปป.ลาว นะครับ พักกับโรงแรมอนันตานะครับ ตอนนี้ 5 โมงเย็นนะครับ ปกติแล้วนะครับ โรงแรมเนี่ยจะจัดเรือเอาไว้นะครับ เพื่อกับแขกนักท่องเที่ยวนะครับ นั่งชมบรรยากาศน้ำโขง ตอนนี้เราอยู่ที่หลวงพระบางนะครับ ที่โรงแรมนี้นะครับ แล้วก็ทางโรงแรมได้จัดเรือเอาไว้นะครับ เพื่อกับผู้ที่เข้ามาพักนะครับ ทุกๆ เย็นเลยนะครับ จะต้องมานั่งเรือชมวิวสองข้างนะครับ ของน้ำโขง ไป ลงไปครับ คิดว่าน่าจะเป็นเรือลำนี้นะครับ พี่น้องนะครับที่เดินทางมาแอ่วหลวงพระบางนะครับ กดติดตามในเพจของผมนะครับ ผมจะแท็กที่อยู่นะครับ ของโรงแรมที่ผมเข้าพักนะครับ อันนี้บอกไปเลยว่าโรงแรมนี่สะอาดมาก สะอาดเลย มา เราจะขึ้นเรือแล้วครับผม ไป ขึ้นไปครับ ขอบคุณครับผม VIP มากๆ ที่สุด ที่สุดละ
มีแต่เฮา
บริการจากโรงแรม
อนันตา
สุดยอดเลย มีอยู่สามสาขานะครับผม เดี๋ยวผมจะแท็กเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักพิกัดเอาไว้นะครับ
เขาแถมเฉพาะคนที่ walk in มากับคนที่โทรมาจองนะ ที่บุ๊กใน Agoda ไม่มี
ฉะนั้นก็เอาข้อมูลนี้เก็บเอาไว้เลยนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับกับเส้นทางที่เรือเราจะลอยไปหา เดี๋ยวเราจะเดินมาถามก่อน ที่เราจะไปผ่านคือเราจะไปผ่านที่ไหนเนี่ยพี่แม่น้ำเลยนะ
ก็แม่น้ำของแล้วก็มีน้ำคานที่ชนกัน เราจะไป เบิ่งแม่น้ำสองสี
สองสีเราจะไปดูแม่น้ำสองสี
แม่น้ำสองสีนี่ก็มีอยู่แต่ทางใต้มีอยู่ทางเหนือก็มีอยู่หลวงพระบาง
เดี๋ยวหลังจากที่เราขึ้นจากเรือแล้วนะครับค่ำคืนนี้เราจะพากัน ขึ้นไปบนวัดไหนอย่างเหรอ
พระธาตุภูสี
วัดพระธาตุภูสีหรือเปล่า
วัดเอ้ย ไม่ใช่พระธาตุวัดภูสีเฉยๆ
วัดภูสีซึ่งวัดที่ว่าอยู่ตรงไหนมือชี้เหรอ
ภู อยู่ตรงยอดแต่เดี๋ยวเขาจะพาไปจอดอยู่ตรงนั้นเลย
นู่นไง นัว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 
โอเค เดี๋ยวเขาจะพาไปจอด
นี่วัดอยู่ตรงนี้ครับอยู่บนยอดดอยนู่นครับนู่น
เดี๋ยวปี้เขาพาไปจอดตรงข้างเลยแล้วให้เราเดินขึ้นก่อนแล้วค่อยกลับโรงแรมทีหลัง
นี่ โอ้โห
อืม
สุดยอดมาก นี่คือการบริการของโรงแรมนะครับที่ดีเยี่ยมมากนะครับผมบอกไว้เลยสุดจัด นะครับสำหรับพี่น้องที่ดูคลิปผมนะครับบอกว่าโอ้โหฉันอยากมาเหมือนต้อมกระชายดำจังเลย กดเข้าในเพจครับแล้วก็กดสั่งเลย นะครับท่านจะได้สิทธิ์แบบนี้ เลดี้อู้ชอบเลย นี่ครับ อยู่กันแบบนี้แหล้วครับผมเนี่ยเรือ อาจจะมีคนถามนะครับว่าพี่อู๊ดเขาทำงานอะไรครับ เลดี้อู๊ดนี่เขาเป็นฟรีแลนซ์นะครับงานฟรีแลนซ์ งานฟรีแลนซ์
นี่ไงคันนี้ฝรั่งก็มาแค่สองคนเหมือนกัน
ชอบเลย
ดู ที่จอมพระธาตุภูสีนะ
จอพระธาตุภูสีเดี๋ยวผมเอาแพนกล้องมาก่อนคืออันไหน
ใช่ค่ะตรงนั้นนะคะ ค่ะ คือตรงนั้นค่ะที่เป็นยอดเจดีย์สีเหลือง
ยอดๆนี่ใช่ไหม
จะมีสีติดกับพื้นดินติดกับจอมภูน่ะ เป็นมนุษย์นั่นน่ะ
แดงๆอะนะ
ใช่ค่ะ เขา
คนกันเหรอ
คนค่ะคน
โอ้ไม่ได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 ้เดี๋ยวผมขอดูหน่อย กล้องผมซูมเห็นหรือเปล่า ซูมเห็นหรือเปล่า ซูมเห็นหรือเปล่า เขาก็มาทำไมพี่
ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
โอ้โห
แล้วก็จะเห็นวิวทางหลวงพระบางเลย เห็นแม่น้ำสองสี เลย นั่นน่ะเห็นไหม
ดู คนทั้งนั้นเลยนะครับน่ะ พี่เห็นกล้องผมไหมยัง
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เป็นไง
ชัดมากเลยกล้องที่ดีมาก
ดู ดู ขอไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ขนาดไหน ความไกลของวัตถุขนาดไหน เป็นไงกล้องผม
ดีจังเลยดีมากเลย
โอเคก่อ
สุดยอด
โอ้โห ดูกล้องผมนี่ อ๋อ เนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ เนี่ย ตรงนี้อ่ะ อันนี้คือเลนส์ธรรมดา อ๋อ เลนส์ ซูมเข้าไป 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 เป็นไง เป็นไง ดู นี่ครับ รู้ว่าเป็นคนนะครับ อยู่ข้างบนนั่นแหละ ดูครับ รู้ว่าเป็นคนอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมขึ้นไป
ไปตอนเช้าก็ดี ออกกำลังกายตอนเช้าด้วย
พรุ่งนี้เตรียมให้ผมนะหนึ่งชุดนะ
เตรียมแล้ว
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่บาตรทำบุญครับ พรุ่งนี้วันที่ 14
วันที่ 14 วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก
Happy Valentine Day Lady Ood Lady Ood
ปีนี้มารักที่หลวงพระบางแม่นบ่ ที่เลดี้อู๊ด
บอกรักเธอที่หลวงพระบาง Lady Ood แหม โอเคครับ ชอบ ดู บรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับ เราอยู่กลางน้ำเลย
แม่น้ำโขง
กลางน้ำโขง ที่หลวงพระบาง บรรยากาศแบบนี้นะครับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ นั่งดูคลิปผมนะครับ อยากมาแบบนี้นะครับ อยากได้บรรยากาศแบบนี้ อยากนั่งเรือแบบนี้ เหมือนที่ต้อมถ่ายนะครับ มีความส่วนตัวแบบนี้นะครับ กดเข้ามาตามเพจที่ผมปักหมุดเอาไว้ ผมบอกไปเลยว่าท่านจะบ่เสียดายเลย มาครับ